สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทย7สีครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายน 2560 เริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดเวลาเดิมครับ 14:15 น.ครับ คู่ที่ 1 ครับเปิดหัวของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่าง3กสบุญเยี่ยมพบทางด้านกรเพชรพญาไทครับจะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก114 ปอนด์เป็นคู่ที่ 1 ครับคู่เปิดหัวของรายการ คู่ที่ 2 ครับคู่ค้ำของรายการเป็นการพบกันระหว่างศักดิ์ศรีชพัชรพลพบทางด้านเจ้าเสือใหญ่สเตชะพันธ์จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก117 ปอนด์ครับเป็นคู่ที่ 2 คู่ค้ำของรายการคู่ที่ 3 ครับรองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเหนือเพชรกีราสปอร์ตพบทางด้านดอนคิงหมอเบสกำมาราครับจะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก113 ปอนด์ครับเป็นคู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการ คู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์ รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับ130 ปอนด์ของสนามมวยช่อง7สีเป็นการพบกันระหว่างครับเพชรมรกตทีเด็ด99เป็นแชมป์พบทางด้านเทพบุตรศิษย์อุบลมาชิงแชมป์จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก130 ปอนด์ครับเป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการนะครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่ 1นะครับคู่เปิดหัวของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้าน3กสบุญเยี่ยม พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านกรเพชรพญาไทครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก114 ปอนด์ครับเป็นคู่ที่ 1 คู่เปิดหัวของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของรายการครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้าน3กสบุญเยี่ยมครับ เป็นมวยประเภทเปิดเกมครับจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าครับศอกแม่นยำรุนแรงอาวุธหนักแรงครบเครื่องนะครับวงในไล่แขนขวางค้ำดันแทงปั๊มรัดมัดตีเหนียวครับหมัดศอกคมประเภทบูสู้ดีครับบูดุดันครับมีฮึดมีสู้ตลอดวงในเหนียวแน่นครับ ขวางหน้าค้ำแทงปั๊มรัดมัดตีดีเคยชนะคะแนนมานะครับ1ครั้งล่าสุดที่พบกันมาฟอร์มหลังมีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ครับยกที่ 2 ให้กับเพชรอุบลโรงเรียนกีฬานครปฐมเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2560 ที่ลุมพินีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับยกที่ 1 เอกสยามต่อพิทักษ์ชัยเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนกรเพชรพญาไทเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านกรเพชรพญาไทครับเป็นมวยประเภทรูปร่างดีครับจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกแม่นยำรุนแรงครับหลักเหลี่ยมดีครับเชิงชกฉลาดประเภทมีฮึดมีสู้ตลอดอาวุธครบเครื่องครับจังหวะเตะต่อยครับหมัดศอกรุนแรง ระยะประชิดครับมีหมัดศอกเสริมมีหมัดศอกสลับวงในมีไล่แขนขึ้นคอขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นครับเสียดสีท้ายๆการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงครับ ฟอร์มหลังมีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 3 วันใหม่ลูกบุญมีเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2560 ครับที่สนามมวยเวทีมวยอตก 3 จังหวัดนนทบุรีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับยกที่ 4 ฟ้าประจักษ์เดอะกัปพัทยาเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2560 ที่สนามมวยเวทีมวยอตก 3 จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนให้กับ 3 กสบุญเยี่ยมเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 นะครับคู่ค้ำของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านศักดิ์ศรีช.พัชรพล พบทางด้านครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเจ้าเสือใหญ่ส.เตชะพันธ์ครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 117 ปอนด์เป็นคู่ที่ 2 คู่ค้ำของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 ครับคู่ค้ำของรายการมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านศักดิ์ศรีช.พัชรพลครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าครับศอกแม่นยำรุนแรงเก๋าเกรมกระดูกมวยดีครับประเภทมีฮึดมีสู้นะครับตะบลอด วงในไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตีครับแข็งแรงแข็งแกร่งเหนียวแน่นชื่อชั้นมวยนี่ดูว่าผ่านเบอร์ดีๆมามากกว่า เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธครับเตะต่อยหมัดศอกรุนแรงอาวุธมวยครบเครื่องครับเข่าในเหนียวหลักเหลี่ยมดีครับเก๋าเกมกว่า แต่ต้องดูที่สภาพร่างกายนะครับฟอร์มหลังมีชนะคะแนนไวไฟบอเบสเชียงใหม่เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2559 ที่สนามมวยช่อง7สี ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 วุฒิเดชสอเสือเพชรเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2559 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับชัดพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านเจ้าเสือใหญ่ส.เตชะพันธ์ครับเป็นมวยประเภทครับเปิดเกมบู๊ทรหดครับจังหวะเตะหนักต่อยแรงครับเตะขาต่อยหมัด ศอกอันตรายครับหมัดศอกรุนแรงอาวุธมวยหนักแรงทุกลูกครบเครื่องครับมีลุ้นตะบลอดประเภทบู๊ดุดันเข่าในเหนียวแน่นครับเสียดสีท้ายๆนี่การยืนระยะ มั่นคงแข็งแรงนะครับสภาพร่างกายถือว่านะครับน่าจะดีกว่าครับเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เป็นประจำฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวนะครับอาวุธครบเครื่องหนักแรงครับ มีลุ้นตลอดประเภทมีฮึดมีสู้นะครับบูดุดันครับฟอร์มหลังมีชนะคะแนนสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2560 ที่สนามมวยลุมพินีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 2 เพชรระยองสบุญยงยศเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2560 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 3 ไม้โทสิทธิ์กำนันใหญ่เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านเหนือเพชรกีราสปอร์ต พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านดอนคิงหมอเบสกำมราครับ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก113 ปอนด์เป็นคู่ที่3รองคู่เอกของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านเหนือเพชรกีราสปอร์ตครับ เป็นมวยครับประเภทรูปร่างเตี้ยสั้นครับจังหวะเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกครับ หมัดศอกอันตรายครับอาวุธมวยครบเครื่องลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้ครับเหนียวแน่นบูดุดันครับใจสู้มีฮึดมีสู้ตลอดครับ หัวจิตหัวใจเกินร้อยประเภทครับ อาวุธมวยครบเครื่องนะครับจังหวะเตะต่อยรุนแรงหมัดศอกอันตรายครับระยะประชิดเนี่ยมีศอกเสริมมีศอกสลับลุ้นนับน็อกได้นะครับตลอด ฟอร์มหลังครับมีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่1ยอดมงคลสิทธิ์ซ้อแอนเมื่อวันที่18ธันวาคม2559ครับที่สนามมวยช่อง7สีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่2ขาวสนิทดากอนมวยไทยเมื่อวันที่5มีนาคม2560ที่สนามมวยช่อง7สีครั้งสุดท้ายครับไปแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่3ให้กับชัดชัดพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่5เมษายน2560ที่จังหวัดยะลาครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านดอนคิงหมอเบสกามาราครับเป็นมวยประเภท เปิดเกมอาวุธรุนแรงครับเข่าในเหนียวจังหวะเตะต่อยหมัดศอกรุนแรงครับ มีหมัดศอกเสริมระยะประชิดประเภทเข่าพันบูครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีครับดุดันเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับหลักเหลี่ยมดีเสียดสีท้ายๆในการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงครับประเภทบูสู้ดีครับปั้มรัดมัดตีดุดันเหนียวแน่นมีฮึดมีสู้ตลอดครับ อาวุธมวยครบเครื่องเตะต่อยแรงครับมีหมัดศอกเสริมระยะประชิดครับเข่าในเหนียว ฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนให้กับก้องศักดิ์สิทธิ์ขออภัยครับแพ้คะแนนให้กับก้องศึกสิทธิ์สารวัตรเสือเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีชนะคะแนนครับก้องศึกสิทธิ์สารวัตรเสือเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2560 ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับไปเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 2 วันพิชิตศรีกระนวลยิมเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 ครับคู่เอกนำรายการนะครับ เป็นการป้องกันแชมป์นะครับรุ่นซุปเปอร์เฟลเทอร์เวท 130 ปอนด์ของสนามมวยช่อง7สีครับ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านเพชรมรกตทีเด็ด 99 นะครับเป็นแชมป์อยู่ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเทพพบุตรสิทธิ์อุบลนะครับมาชิงแชมป์คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์เป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 ครับคู่เอกนำรายการนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับ ก็เป็นทางด้านเพชรมรกตทีเด็ด 99 นะครับเป็นแชมป์อยู่นะครับป้องกันแชมป์ซุปเปอร์เฟลเทอร์นะครับ130 ปอนด์เจ้าของแชมป์นะครับฝ่ายแดงเพชรมรกตทีเด็ด 99 เป็นมวยประเภทครับจังหวะฝีมือครับเตะต่อยซ้ายครับหมัดศอกซ้ายแรงหลักเหลี่ยมดีครับชกฉลาดเก๋าเกมครับอาวุธครบเครื่อง หลักเหลี่ยมดีครับวงในไล่แขนขวางครับดันแทงครับเหลี่ยมตัวใช้ได้นะครับจังหวะเตะต่อยรุนแรงระยะประชิดมีหมัดศอกเสริมนะครับ เหลี่ยมตัว ถือว่าใช้ได้นะครับเก๋าเกมชกเชิงนะครับฉลาดออกแข้งออกข้างดีนะครับหลักเหลี่ยมดีครับขวางหน้าค้ำแทงเก่งนะครับเคย เอาชนะคะแนนนะครับคู่ชกมา1ครั้งฟอร์มหลังมีครับชนะคะแนนเทพบุตรศิษย์อุบลเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2560 ที่สนามมวยช่อง7สี ชนะคะแนน1ร้านเล็กจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับไปแพ้เทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่ 4 ให้กับเสือคิมสิทธิ์สทแต๋วเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้าน เทพบุตรศิษย์อุบลครับมาชิงแชมป์นะครับ เคยแพ้คะแนนมานะครับล่าสุดที่พบกันมาเป็นมวยประเภทครับ เชิงชกสไตล์การชกในใกล้เคียงกันนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหมัดศอกซ้ายรุนแรงโดยเฉพาะศอกซ้ายนี่อันตรายครับอาวุธมวยครบเครื่อง เชิงชกฉลาดประเภทฝีมือหลักเหลี่ยมครับ IQ สมองมวยดี จังหวะเตะหนักต่อยแรงครับหมัดศอกคมชกเชิงฉลาดข้างเชือกออกแข้งออกข้างนะครับวงในไล่แขนขวางหน้านะครับค้ำดันแทงยัดไส้แรงนะครับ เสียดสีท้ายๆนะครับต้องดูฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2559 ที่สนามมวยช่อง7สี แพ้คะแนนให้กับเพชรมรกตทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2560 ที่สนามมวยช่อง7สี ครั้งสุดท้ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 3 เพชรสุริยาเอ็มยูเด่นเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2560 ที่สนามมวยช่อง7สีครับ